ลูกค้ายังหาได้ที่ไหน
เออ
เป็นไตระยะห้าเลยนะบอกขอให้มาพี่ยาก่อนวะ
เออระยะห้าขอให้มามามาที่โกดังพิยาก่อน
คนนี้นิ่งมาก คนนี้นิ่งมาก
โอ้โหนิ่งนิ่ง
โอ้
นิ่ง
โอ้โห
นิ่งโอ้ย
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้ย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 โอ้
โอ้ยโอ้ยยังยังได้โอ้ยยังได้ยังได้โอ้โ
สอง
เยอะ
ห
กิโลสองกิโล
สองโลสองโล
มาชั่งหน่อยเร็วชั่งหน่อยเร็ว
ชั่งหน่อยลูกชั่งหน่อย
ชั่งหน่อยอยากเห็น
กิโล
โลเจ็ดขีดโอ้โห
ห้าร้อยบาท
คุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
กันเลย
โอ้โหอันนี้กุ้งตัวใหญ่มาก
วันนี้ตัวใหญ่ เอาโหพี่
โอ้มันมันมันน้ำแข็งนั่นน่ะ
เอาลงใหม่ เอาลงใหม่ เอาลงใหม่
กุ้งมาอยู่ข้างล่างครับ
เอาลงใหม่ เอาลงใหม่ กวนใหม่กวนใหม่
ผมสอนวิธีตักแล้วนะ
กวนใหม่ กวนใหม่
สอนวิธีตักแล้วนะ
วนใหม่ วนใหม่
วนให้ชนมืออย่างเดียวครับ มันมีกุ้งชนมืออยู่แล้วครับ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ พอ พอ ขึ้นเลยไปไหนไม่ต้องไปแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 
ไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องไปแล้วใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
เบาเบา ขึ้นเบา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 
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โห
ยโอ้ย
โอ้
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 ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ยโอ้ย
โอ้ยยัง
ตบมือ
โอ้ยโอ้โห
ไม่ทันไม่ทัน อุ้ยเยอะนะ
กิโลกิโลอยู่ไหนแล้ว
เยอะนะ
โอ้
กิโลกิโลเข็มอยู่ไหนแล้ว
สุดยอด สุดยอด
โอ้เยอะจริงอ่ะอ่ะป้าป้าครับหยิบหยิบหยิบกุ้งให้ดูหน่อยหยิบตัว
จานแล้วกิโลจานน่ะ
หยิบกุ้งให้
กุ้งให้ดูหน่อย
โอ้โ
ดูหน่อย หยิบกุ้งให้ดูหน่อย
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ห
โห เก่งมาก
โอ้
โอ้โ
เลยโ
โห
ห
ห
ตัวเบลโล
จานจานกิโลอยู่ไหน
เก่งมาก เก่งมาก